สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ดูบรรยากาศเมืองเมืองนี้สิคะ สวยไหมคะ เดี๋ยวจะซูมออกมาให้ดูบรรยากาศเมืองทาโทซานะคะ ที่มากับ My Wedding Story แล้ววันนี้เรามาอยู่ในล็อตนี้ เพราะว่าเราจะมาทำการสร้างบ้านตามคำขอของคุณผู้ชมท่านหนึ่งที่ได้พิมพ์ขอมาว่าอยากดูคุณมีสร้างบ้านสไตล์กรีกโรมันมากๆเลยครับ เราลองมาดูกันว่าใน Pinterest เนี่ยถ้าเรามาหาคำว่า Greek House เขาจะ pop up อะไรขึ้นมาให้เราอุ๊ย ภาพแรกคือสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีในเกม The Sims 4 ก็สร้างกันไว้เยอะเหมือนกันเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ยสีของ wallpaper จะเป็นสีขาว แล้วก็จะเล่นกับพวกคือหน้าต่างรั้วอะไรอย่างนี้สีฟ้าๆนะ มันมี kit อันหนึ่งของ The Sims 4 นะ ที่เป็น Oasis Courtyard something เดี๋ยวเราลองไปเล่นกับ kit นั้นดูตอนนี้ขอหา inspiration ให้ตัวเอง อุ๊ย อยากทำอะไรแบบว่าสไตล์นี้มากๆเลยขาวๆฟ้าๆแล้วก็มีความไม้มาผสม งั้นเรายึดตามรูปนี้เป็นหลักแล้วกันนะคะ เรามาขยายดูกันทางด้านที่เราเห็นเนี่ยน่าจะเป็นด้านหลังบ้านโอเค จดและจำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสร้างในเกม The Sims 4 กัน หลังบ้านของเราก็จะมองเห็นวิวท่าเรืออะไรแบบนี้ โอ้โหล็อตนี้คือวิวดีมากขนาด 30x20 นะคะ สิ่งที่เราจะเริ่มก็คือเลือกผนังก่อน เราจะเอาผนังอันนี้มา 1 อันนะคะ แล้วก็ตีห้องออกมาแบบนี้เลย ตรงนี้จะมีหน้าต่างเล็กๆอยู่ 1 บานใช่ไหม แล้วก็จะเป็นโซนวางต้นไม้ ซึ่งอาจจะประมาณนี้ แล้วก็จะมีประตูเราให้3 tiles ละกัน แล้วก็มีผนังอุ๊ย ก็ดูใหญ่อยู่นะ ส่วนทางด้านนี้เขาก็จะเป็นโซนที่ลึกเข้าไป มีซอยเล็กๆตรงนี้ประมาณนี้ แล้วก็ก้อนขวาสุดเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเท่ากับก้อนซ้าย แต่ความกว้างอาจจะสั้นกว่า ต่อไปเราจะสร้างห้องครอบไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวด้านหน้าบ้านเนี่ยค่อยไปคิดกันว่าจะทำอย่างไรกับเขาดีทำด้านหลังบ้านตามรูปก่อนเนาะ ฝั่งคันนี้เขาจะมีพื้นอยู่ตรงนี้น่าจะประมาณ2 tiles นะคะ แล้วก็ลากขึ้นมาถึงตรงนี้เลย พื้นอันนี้ก็จะลากเข้าไปแบบนี้ ยกระดับบ้านให้สูงขึ้น วาดสระว่ายน้ำบริเวณนี้ ตรงนี้ก็จะติดพื้นไว้นะคะ เพราะมันดูเหมือนเป็นบริเวณนั่งเล้าเนาะมันสิ้นสุดของรูปถ่ายแล้วนะสระว่ายน้ำอาจจะเข้าไปได้อีกนิดนึงไหมไม่รู้ <laughs> ฝั่งด้านข้างตรงเนี้ยเราเห็นในรูปนะ มันจะเป็นเหมือนแบบว่า step down ลงไปแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะมีเหมือนแบบว่ารั้วข้างๆอยู่ตรงเนี้ยคุณผู้ชมเราเห็นในรูปนะ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเดินออกไปทางด้านหน้าบ้านได้หรือเปล่า แล้วก็ก๊อปปี้บันไดนะคะ หมุนเขาขึ้นไปแบบนี้ ในส่วนของฝั่งด้านขวามือเนี่ย ก็เหมือนว่าจะมีบันไดขึ้นไปด้วยนะ งั้นเราอาจจะติดพื้นให้เขามาถึงบริเวณนี้ ต้องการแอบบันไดไว้ด้านข้างตรงนี้ พื้นตรงนี้อาจจะหดเข้ามาแบบนี้ ชั้นล่างของด้านหลังนะคะ ออกมาประมาณนี้เราว่าโอเคแล้วเราขึ้นไปทำด้านบนกันดีกว่า ด้านบนเนี่ยตรงเนี้ยเขาเหมือนจะเป็น half wall เตี้ยๆนะคะแล้วก็ใส่หญ้าเข้าไปที่เราเห็นจากในรูปนะเราก็ตีไว้ก่อนแบบนี้ใช่ไหมทางฝั่งนี้ก็เหมือนว่าจะมีห้องเอาผิดเครื่องมือแล้วมี mheemeesim เอาผนังเต็มมาตีนี่เป็นห้องแบบนี้กระดึบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ลากยาวออกมาจนถึงตรงนี้ตีห้องปิดแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือด้านหลังที่เราเห็นด้านหน้าบ้านเราลองใส่พื้นเข้าไปประมาณนี้ดูนะคะทีนี้โซนเจ้าปัญหาเลยก็คือด้านหน้าบ้านมันจะต้องสวยก่อนอะ Desert Lux Kit อาจจะช่วยเราได้นะคะเอาไม้สีตุ่นๆของเขาเอามาแปะไว้ตรงนี้1กลุ่มตรงนี้อีก1กลุ่มตีวอลเปเปอร์ออกมานะคะเพราะว่าอยากจะลองทำดูว่าถ้าเราติดไว้ฝั่งตรงข้ามด้วยเนี่ยมันจะสวยไหมนะเอาผนังออกเอาเสาไม้มาติดไว้ตีรั้วข้างบนแบบนี้ติด trim ไว้แบบนี้ไปที่โหมดพุ่มไม้นะคะแล้วก็หยิบไม้ตัวนี้ของ Jungle Adventure เอามาวางไว้ด้านบนเป็นผักอยู่ด้านบนแบบนี้ถ้ามันน้อยไปก็ Copy ตัวเองนะคะจะย่อขนาดหรือจะหมุนของให้มันไปทิศทางบริเวณไหนก็แล้วแต่ใจฝันเลยส่วนเราคิดว่าเอาประมาณนี้ดีกว่าตอนนี้เราทาสีนะคะของตึกนี้ด้วยปูนสีขาวๆนะคะแล้วก็ใช้หน้าต่างเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้เลยทีนี้เราลองทาสีขาวไปทั้งตึกแล้วมันดูแบบว่ามันดูไม่ค่อยใช่อ่ะเราก็เลยเอาหน้าต่างมาติดแล้วก็ตัดขอบรั้วพวกนี้ด้วยสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะตอนนี้ต้องให้จินตนาการเราพาไปแล้วในส่วนของหลังคาสิ่งที่เราทำไปเนี่ยก็คือเอารั้วนะคะที่มันเท่ากับรั้วตรงเนี้ย half wall ที่มันเท่ากันเอามาตีปิดบริเวณนี้ไปเลยบริเวณนี้จะเป็นเหมือนแบบว่า balcony ของ master bedroom แล้วก็ได้ไปหนีไปทำการ layout ข้างในมาเพราะว่าใช้เวลาเยอะมากๆค่ะด้านในก็จะสภาพเป็นแบบนี้นะคะทีเนี้ยหน้าต่างอ่ะคุณผู้ชมเราอยากได้หน้าต่างที่มันสีแบบว่าข้างในอ่ะข้างในมันก็สีน้ำตาลอ่ะแต่มันไม่มีอ่ะซึ่งเราอยากได้ตัวนี้เท่านั้นเลย filter pack Desert Lux Kit นะคะเขาจะมีไอ้โต๊ะกลมๆตัวเนี้ยซึ่งมันน่ารักมากเราจะเอาเขามาทำเป็นกระถางต้นไม้กันนะคะคุณผู้ชมเอาไว้ทั้งสองด้านแบบนี้เลยถ้าดูจากในรูปเนี่ยนะฝั่งด้านซ้ายเนี่ยต้นไม้เขาจะเป็นต้นไม้ใหญ่และเล็กใช่ไหมแต่เราไม่มีที่เราก็จะมาลอกเลียนแบบมาทางด้านขวาแบบนี้แทนนะคะพิมพ์คำว่า dirt นะคะเปิด Live Edit แล้วก็ debug เรามี mod เนอะเราเลยติ๊กได้เลยเอา dirt ตัวนี้นะคะคุณผู้ชมเอามากด Ctrl 9 ขึ้นมาแบบนี้ย่อขนาดลงนิดนึงแล้วก็วางไว้บนกระถางแบบนี้มันไม่ลอยนะตอนนี้กำลังเช็คอยู่ว่าดินลอยหรือเปล่าดินไม่ลอยนะคะเราก็จะได้ดินแล้วมีดินแล้วก็ต้องมีต้นไม้ซึ่งอยากจะใช้ต้นนี้แต่ใหญ่ไปก็ทำไมคะย่อลงค่ะคุณผู้ชมค่ะย่อลงประมาณนี้ถ้าอันนี้เล็กไปก็ขยายขึ้นกด Ctrl 9 นะคะให้เขาขึ้นมาแบบนี้ก็จะได้ต้นไม้ DIY ในกระถางแบบนี้เลยคุณผู้ชมมันสวยมากเลยนะพอเราตกแต่งไปแล้วก็ประมาณนี้เลยนะคะและพอตกแต่ง landscape เสร็จนะคะก็จะออกมาแบบนี้เลยเน้นใส่ต้นไม้เนาะแล้วก็เอาต้นไม้ห้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมาห้อยเพิ่มเติมนะคะเราไม่รู้ว่ามันหลุดไว้ไปหรือยังว่าคุณผู้ชม บอกเลยว่าไม่มั่นใจนะคะแต่ก็จะพยายามลอกเลียนพื้นที่แบบว่าด้านข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเอามาใส่ไว้ด้านในบ้านเนาะด้านหลังก็เอาหินของ Debug Base Game นะคะแล้วก็เอาพุ่มที่อยู่ในแพ็คของ My Wedding Story กับ Base Game เนี่ยมาลงไว้ในสถานที่แห่งนี้เนาะตรงนี้ก็จะมี pot ไว้สำหรับปลูกต้นไม้นะคะ2 pot เล็กๆแบบนี้มีขยะทางด้านนี้ด้านหน้าบ้านก็ตกแต่งแค่ประมาณนี้เบาๆพอเลยสรุปก็คือข่าวฟ้าของเรายังอยู่ไหมไม่รู้นะคะเอ้ยตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเราเอาต้นไม้2ต้นมาซ้อนกันก็คือต้นนี้นะคะเอามาย่อขนาดลงแล้วก็กด Ctrl 9 แล้วก็ค่อยๆหมุนเขาให้อยู่ในระดับที่เราต้องการย้ายเข้ามาทำด้านในกันนะคะด้านในห้องครัวเราอยากจะเอาขื่อตัวนี้ของ Horse Ranch มาเล่นต่ออยากจะเล่นเป็นลูกเล่นไปแบบนี้เลยกับด้านในห้องครัวแบบนี้นะคะก็ตีผนังขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาขื่อตัวนี้มาแปะไว้พื้นไม้ในบ้านเราจะขอใช้เป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะคะเราไปทำการดู Pinterest มาแบบว่าเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมส่วนใหญ่แล้วในสไตล์กรีกเนี่ยเขาจะมีพวกสถาปัตยกรรมที่เป็นทรงโค้งนะคะและ base game เนี่ยเขาก็มีตัวนี้นะที่เป็นตัวแปะผนังนะคะแล้วก็รูปทรงเนี่ยก็ดูโค้งๆเราอยากจะดึงความที่มีสีน้ำตาลเข้มด้วยอุ๊ยแต่พอขยายแล้วข้างหลังมันพังพินาศเลยอะคุณผู้ชมเห็นปะลองดูก่อนนะคะลองเป็นแบบนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวตรงเงาเนี่ยค่อยหาอะไรมาแก้ My Wedding Story เขามี backdrop ตัวนี้อยู่ดูซิว่าmheemeesim เขาจะเอามา DIY อะไรกับบ้านหลังนี้ได้คือมันโค้งๆดีเอ้าแล้วทำไมพอมันมาอยู่ตรงนี้สีมันถึงตกอะทำไมอะแต่ตรงนี้สีไม่ตกวางไว้ก่อนนะไม่รู้ว่าจะทำยังไงหยิบเคาน์เตอร์ในห้องครัวนะคะของ Jungle Adventure นะคะคุณผู้ชมเอามาหันหลังแล้วแปะเข้าไปแบบนี้ลองดูสิว่าจะออกมาเป็นอย่างไรตัวนี้ถ้าเรากด Ctrl 9 เขาขึ้นมามันจะเป็นอย่างไรนะด้านหลังตรงนี้ก็จะใช้หินมาทาลงไปกลับด้านด้านหลัง backdrop ให้ออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็พยายามยัดเข้าไปให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยเอาผนังด้านหลังตรงนี้ออกหยิบทีวีแปะผนังนะคะแล้วก็กด Ctrl 9 ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการเมื่อไหร่ก็พอเนอะแล้วก็ค่อยๆเอาทีวีเนี่ยเขาฝังเข้าไปกับด้าน backdrop ตรงนี้ตีผนังปิดเหมือนเดิมทาสีให้เหมือนเดิมอย่าลืมทาด้านนอกด้วยนะจ๊ะ Eco Lifestyle เนี่ยเขามีตัวต้นผักอันนี้อยู่แต่เราอ่ะอยากหันหลังเอาด้านหลังเขาอ่ะมาประกบกันแบบเนี้ยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราจะต้องลองนะคะต้องลองทุบแบบนี้ออกไปประมาณนี้แล้วก็จับเขาหันหลังแล้วเลื่อนออกมาให้มันเท่ากับ backdrop ลองทำอีกข้างดูซิแบบนี้หรือเปล่ามันหยุดมือ DIY ไม่ได้เลยอ่ะคือสิ่งที่เราคิดก็แค่ว่าเงามันจะหายไปใช่ปะแล้วตรงเนี้ยมันก็จะมาเป็น shelf อยู่ตรงนี้ได้ shelf ของ base game นะคะคุณผู้ชมเอามาย่อขนาดลงหนึ่งครั้งแล้วก็เอามาตกแต่งชั้นนี้แปะลงไปแบบนี้ ต้องมีอีกอันนึงค่ะ ต้องย่ออีกทีแล้วก็กด Ctrl 9 ขึ้นไปทำสองข้างให้เท่ากันแบบนี้ คือจะบอกว่าเป็นชั้นทีวีที่เรา happy มากเลยนะ เพราะว่าเราต่อมันนานมากเลย ทีนี้ต่อไปที่เราจะต้องกำจัดออกไปให้ได้นะคะ ก็คือขาตั้ง backdrop ตรงนี้ มันต้องมีต้นไม้บางต้นที่บังไว้ได้ เช่นต้นนี้กระถางสีฟ้าๆด้วยอ่ะมันจะต้องมีตะเกียงที่เราเอามาซ่อนด้านหลัง backdrop ไว้แบบนี้ได้ ซ่อนให้มิดให้ได้ ตกแต่งโซน living space เสร็จนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้เลยใช้ไฟจาก Desert Lux Kit นะคะ แล้วก็โซนโซฟาอะไรอย่างเงี้ยใช้จากของ Oasis Courtyard Kit นะคะ ทางด้านหน้าทีวีก็เอาไฮเอาของนู่นนี่นั่นกุ๊กกิ๊กเนี่ยมาย่อขนาดลงแล้วก็แปะแปะแปะลงไปให้มันเยอะๆแบบนี้เลย ถือว่าเป็นอันพอใจมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่ายังกรีกอยู่ไหม <laughs> ไม่รู้เลยจริงๆ ตอนนี้เอาสนุกแล้วค่ะ mheemeesim ผู้ซึ่งอยากจะได้ตัวบาร์ไว้ด้วย <laughs> เขาไม่เคย move on จากบาร์ได้เลย เราอาจจะต้องเลือกใช้อันนี้นะคะ จากของ Cottage Living เนอะเอาตัวบาร์เนี่ยให้มาแปะไว้ทางฝั่งคันนี้ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโซนของห้องครัวที่ยาวสุบๆแบบนี้เลย ตู้เย็นเนี่ยเราจะใช้เป็นสีครีมขาวอันนี้นะคะของ Growing Together เตาก็จะใช้สีที่เข้าเซตกันแบบนี้ Upper Cabinet ก็จะใช้จากของ Cottage Living แบบนี้ไปเลย ตกแต่งห้องครัวเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเอาของกุ๊กกิ๊กมาวางเนาะใช้โทนห้องครัวเนี่ยให้เป็นสีน้ำเงินเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย แล้วก็ชอบมากๆคิดว่ายังคงอยู่ในไวบ์ของบ้านกรีกนะคะ ขอเปลี่ยนพื้นนะคะ ให้เป็นพื้นหินเหมือนทางด้านนอกบ้าน แล้วก็เอายาแนวของ Get to Work นะคะ ยาแนวเรียกรั้วเป็นยาแนวแล้วหนึ่งเลือกสีที่ดีอะคุณผู้ชมสีที่มันอาจจะเข้ากับเสาข้างๆของเราไหมหรือเข้ากับส่วนอื่นของบ้านแบบนี้ ก็จะได้ห้องครัวที่โอ้โหเราชอบนะ มันก็ยังดูกรีกปะมันดูเป็นตอนนั้นเราเคยทำ Greek revival ไปแล้วใช่ไหมอันนี้อาจจะเป็นกรีกที่ทันสมัยขึ้นมานิดนึงแต่มันมีอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากันเลย เปลี่ยนเก้าอี้บาร์ให้เขานิดนึงเนาะเพราะว่าอยากให้มันดูฟ้าฟ้าฟ้ามากๆเลย แล้วมันก็อุ๊ยออกมาสวยเนอะโซนทานข้าวเนี่ยเราอยากจะให้มันออก rustic รัสใจนิดนึง แล้วแพ็คที่มัน rustic รัสใจโต๊ะมันอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> พูดอย่างยาวหาโต๊ะไม่เจอของผ้า Horse Ranch นะคะ ก็คือโต๊ะตัวนี้มันดู rustic รัสใจที่สุดนี่ไงเขามีผ้าปูสีฟ้าๆอยู่ค่ะ เอามาดึงให้มันเข้ากับบรรยากาศบ้านของเราทีนี้มันจะหันด้านไหนดีเอ่ยเราอยากให้มันมีความแบบว่าหลากหลายของเก้าอี้อ่ะก็คือถ้าใส่เป็นเก้าอี้ขาวตรงนี้2ตัวเก้าอี้น้ำเงินตรงกลาง แล้วก็เก้าอี้น้ำตาลด้านนี้ อุ้ยน่ารัก <laughs> อยากเล่นไปเรื่อยค่ะ น่ารักเอาค่ะเอา พรมของ Horse Ranch อุ๊ยทำไม Horse Ranch มันมาเข้ากับกรีกได้ยังไงกันเนี่ย ดอกไม้สักหนึ่งกลุ่ม Cats and Dog เนี่ยเขาจะมีตู้โชว์จานตัวหนึ่งที่ใหญ่มากๆ แล้วก็คือเติมเต็มพื้นที่ได้ดีมาก เข้ากับบ้านเฉย เข้ากันแบบเหมือนไม่ได้นัดหมายมาเลย Horse Ranch เธอมีตู้อันนี้ใช่ไหมที่จำได้อยู่ว่าสีคือเหมือนกับผ้า Cats and Dog โอ้โห มันเข้าเซตกันยังเหลือเชื่อนี่เราหยิบมั่วๆแล้วเรามาตรัสรู้เรื่องนี้ได้อย่างไรนะโคมไฟสีน้ำเงิน base game ละ1รูปภาพอีกหนึ่งนะคะนี่อาจจะเป็นโซนบ้านเก่าหรือว่าบ้านใหม่อาจจะไปเที่ยวกันมาแล้วก็ได้รูปนี้มาต้นไม้เล็กๆอยู่ฝั่งคันนี้ตกแต่งห้องรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้เลยเฮ้ยมันเข้ากันอย่างเหลือเชื่อนะแล้วเราก็ยังยืนสีน้ำเงินขาวน้ำตาลได้อย่างดีเลยmheemeesim ทำได้ดีมากลุยต่อเอ้าเดี๋ยวนะบริเวณโล่งโจ้งขนาดนี้เราจะทำอะไรกันดีคะก็บอกเลยว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตนะคะเรามาทำด้าน foyer กันเถอะอู่ประตูยังไม่ได้ติดเลยmheemeesim Desert Lux Kit นะคะ show all เลยเขาจะมีตัวนี้อยู่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วมันก็มีความโค้งมนเนี่ยเอามาแปะไว้บริเวณนี้ฉันผู้ไม่เคย move on จากกระจกของ Jungle Adventure ได้เลยก็กด Ctrl 9 นะคะขึ้นมาเหมือนแบบว่าพิงอยู่ทางด้านนี้เป็นโซนรับแขกเอาของตกแต่งยัดเข้าไปก็จะได้ประมาณนี้พิมพ์หาคำว่า coat rack ไปเลยนะคะแล้วก็เอาตัว coat เนี่ยมาแปะไว้บริเวณนี้นะคะเป็นหมวกกับเสื้อโค้ทยังไม่พอนะคะเราจะต้องไปเอาเทอร์โมสแตทเนี่ยเอามาแปะไว้ให้กับคนบ้านนี้ด้วยตรงนี้และเราก็ลืมใส่สัญญาณกันเพลิงไหม้สินะซ่อนไว้ให้หลังตู้เย็นก็แล้วกันนะคะพรมทางเข้าบ้านก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินตัวนี้ถ้าใหญ่ไปก็กดย่อเขานะคะหน้าต่างบานนี้มันเป็นบานที่สีคนละสีกับอันอื่นเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาอะไรมาบังเขาเป็นผ้าม่านสีครีมครีมของ Desert Lux Kit นะคะเอามาแปะไว้แบบนี้เลยหารางม่านสีตัวมันเองนะคะเพื่อที่จะเอามาแปะไว้เวลาแบบว่าปิดประตูไม่ให้คนข้างนอกผ่านเข้ามาเห็นโล่งขนาดนี้มันจะใส่อะไรไปได้นอกจากเปียโนสักหนึ่งหลังนะคะแล้วก็เลือกเป็นสีดำให้เขาละกันเนาะหันเฉียงเฉียงแบบนี้พรมกลมๆนะคะไว้ใต้เปียโนแบบนี้ทางเข้าหน้าบ้านตรงนี้จะเติมเก้าอี้ไว้นั่งนะคะอาจจะเป็นนั่งพิงไปกับกำแพงนั่งใส่รองเท้าหรือเปล่าเอียงๆนิดนึงนะคะให้คนดูจ้องเราเขากำหมัดกันเล่นแล้วก็เอากระถางต้นไม้จริงๆมาเป็นโต๊ะนะคะของ Desert Lux Kit ตัวเนี้ยเอามาวางไว้เปลี่ยนสีให้เป็นสีน้ำตาลเก้าอี้อาจจะต้องใช้เบาะค่ะโอ้ยอันนี้คือสวยแล้วก็มีถาดจุดไฟแบบนี้ค่ะต้นไม้แล้วก็เทียนลานตรงนี้ก็คือโล่งแบบโล่งมากๆโล่งไม่มีอะไรเทียบทานได้อีกแล้วเราควรจะต้องหาไฟอะไรที่มีลูกเล่นเพิ่มเติมไหมอย่างเช่นไฟตัวเนี้ยให้เป็น chandelier ของบ้านไปแล้วก็บริเวณเปียโนอีกหนึ่งต้นไม้หน้าห้องบริเวณนี้หารูปภาพมาแปะผนังเพิ่มเติมห้องนอนเล็กทางด้านล่างนะคะจะใช้วอลเปเปอร์ตัวนี้จากของ base game ที่เขาอัพ swatch มาใหม่มันสวยอ่ะแล้วก็จะเลือกเป็นเตียงตัวนี้ให้เขานะคะพรมสักผืนหนึ่งแบบนี้โต๊ะข้างเตียงโคมไฟตรงโต๊ะข้างเตียงเนี่ยอยากจะให้มันย้อยลงมาแบบเนี้ยแบบใกล้ๆอ่ะเราก็จะทำการย่อขนาดเขานะคะแบบนี้เลยตกแต่งห้องนอนเสร็จนะคะก็จะออกมาสภาพแบบนี้แบบที่เห็นกันเลยมีโคมไฟอยู่ตรงนี้มีเบาะนั่งนะคะมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็ ใส่พัดลมหมุนๆไปให้ด้วยคิดว่าน่าจะร้อนแล้วก็มีต้นไม้อยู่บริเวณนี้อีกหนึ่งกลุ่มปลายเตียงตรงนี้มันโล่งเกินจิตใจไปมากๆmheemeesim เขาจะอยู่ไม่ได้ขอแปะรูปให้เขาเพิ่มเติมอีกหนึ่งรูปนะคะแบบนี้ห้องนอนด้านล่างก็จะจบแล้วจะทำ master bedroom นะคะจะทำ wallpaper เป็นสีขาวๆแบบนี้ให้เขาเตียงที่เลือกใช้จะใช้จากของ Horse Ranch ตัวนี้นะคะเพราะว่าดูควรจะอยู่ใน master bedroom ดีเนาะส่วนพรมที่จะเลือกใช้เราจะใช้ของ Book Nook Kit ตัวนี้นะคะแล้วก็เลือกเป็นพรมสีขาวๆแปะไว้ที่ปลายเตียงโต๊ะข้างๆหัวเตียงแปะลงไปประตูนี่อาจจะต้องกลับด้านให้เป็นแบบนี้ผ้าม่านสีขาวแบบตัวเปื่อยๆแบบนี้นะคะชอบมากเลยอ่ะมันดูเข้ากันเอ้าแล้วทำไมอันนี้เขาถึงขึ้นไปอยู่บนนั้น <laughs> โอเคเท่าแล้วค่ะคือ Horse Ranch มันก็เข้านะคุณผู้ชมดูดิเนี่ยอะเลือกโคมไฟให้เขาด้านในตรงนี้ก็จะมีโคมไฟ1อันแล้วก็ search หาคำว่า Ottoman เลยนะคะเราจะเอาจากของ Horse Ranch เนี่ยแหละเขามีสีฟ้าน่ารักน่ารักตัวนี้อยู่เอามาแปะไว้ติดภาพสวยๆให้เขา1รูปทีนี้หน้าต่างตรงเนี้ยตัวเจ้าปัญหาเหมือนด้านล่างเลยใช่ไหมคะเราก็จะเอาผ้าม่านเนี่ยมาปิดเขาไปเลยนะคะแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมปิดไว้2ผืนเหมือนหน้าต่างใหญ่แต่เปล่าไม่ได้ใหญ่ตู้เสื้อผ้าทางด้านบนก็จะใช้ของ Horse Ranch Expansion Pack นะคะโอ้ยมันเข้ากันอย่างเหลือเชื่อเลยนะมันยังกรีกอยู่ไหมนะต้นไม้จักรจี้ขาเอามาอยู่ในบริเวณนี้กระจกส่องนะคะเวลาแต่งตัวตรงนี้ตู้หนังสือด้านในห้องนอนจะใช้จากของ Growing Together 2 ตู้แบบนี้แล้วก็มีเก้าอี้1ตัวนะคะเผื่อนั่งอ่านหนังสือโต๊ะกลมๆข้างๆเก้าอี้ตัวตกแต่งของ Book Nook Kit ไฟในห้องนอนของ Desert Lux Kit 1ดวงโคมไฟริมประตู1อัน Master Bedroom นะคะก็เป็นอันเสร็จแล้วออกมาหน้าตาแบบนี้เลยถือว่าประทับใจมากๆห้องน้ำนะคะเราจะเลือกใช้เคาน์เตอร์จากของ Parenthood นะคะคุณผู้ชมเอามาแปะไว้แบบนี้ก๊อกล้างมือในห้องน้ำก็จะใช้จากของ Snowy Escape ใช้หลายแพ็คหน่อยนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยเชี่ยวชาญสไตล์นี้เท่าไหร่มันเป็น my first time เพราะฉะนั้นชีหยิบอะไรได้ชีก็จะหยิบใส่ไม่ยั้งเลยค่ะกระจกใช้จากของ Growing Together สุขภัณฑ์เลือกใช้จากของ Base Game ก็แล้วกันนะคะตัวนี้แต่ทีนี้เราอยากจะได้ที่จับที่มันมีสีสันขึ้นมามีไหมไม่มีหรองั้นเอาเป็นตัวนี้ก็ได้อ่างอาบน้ำที่จะใช้นะคะจะใช้จากของ Season แล้วก็ให้มันเยื้องๆออกมาแบบนี้เลือกรั้วของ Base Game เนาะแล้วก็เอาเป็นสีขาวไปก่อนละกันกั้นพื้นที่แบบนี้ไปเลยนะคะใส่ก้อนกรวดสีขาวตีผนังออกมาแบบนี้ติดหน้าต่างของ Island Living ลงไปแบบนี้สีนี่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะคะอาบน้ำตรงนี้ประตูอาจจะต้องขยับนิดนึงมาปูพื้นกันค่ะพื้นที่ใช้เนี่ยเราจะใช้จากของ Oasis Courtyard นะคะเราจะเล่นกับพีซเข้ามุมก่อนแบบนี้แล้วก็เข้ามุมด้านนี้เข้ามุมฝั่งคันนี้เข้ามุมฝั่งคันนี้แล้วก็หยิบพีซที่เป็นเส้นตรงนะคะแบบนี้มันจะได้เป็นการประกอบพื้นขึ้นมาเอง Courtyard Oasis เขาก็มี tile ที่เข้ากันกับพื้นนะคะก็จะมีตัวนี้1ตัวแล้วก็ตัวนี้อีก1ตัว เรามองว่าเอาสีเหลืองเข้ามาช่วยดีกว่าใส่ไปบริเวณทางด้านนี้นะคะฝั่งที่อาบน้ำก็จะเปลี่ยนเป็นตัวหินแบบนี้เลยนะสีเทาๆให้มันดูเข้มขึ้นมาหลังจากตกแต่งห้องน้ำเสร็จนะคะก็จะออกมาแบบที่เห็นแบบนี้เลยเอาผ้าม่านเนี่ยมาห้อยไว้ด้วยเนาะทางด้านในตรงนี้ก็เอาโคมไฟนะคะมาแปะไว้กับไอ้ตัวลูกเล่นตัวนี้ที่เล่นทางด้านล่างบ้านนะคะฝั่งคันนี้มีที่ให้นั่งอาบน้ำด้วยนะแต่ซิมของท่านอาจจะมานั่งทำการบ้านในนี้ก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าเราเคยเจอมาแล้วก๊อปทุกอย่างจากด้านบนลงมาทางด้านล่างนะคะมีเพิ่มแค่ตู้สุขภัณฑ์ตู้นี้ของ Horse Ranch เข้ามานะคะอันนี้คือสภาพของห้องน้ำด้านล่างบ้านกลับมาที่ชั้น2นะคะกับ landing area ตรงนี้มีตู้เก็บของไว้บริเวณนี้1กลุ่มรูปภาพสีฟ้าฟ้าสิงโตที่ทับนิตยสารอยู่โอ้โหแค่นี้ก็สวยแล้วคุณผู้ชม3อย่างเองมีต้นไม้อยู่มุมห้องตรงนี้บ้านนี้ยังไม่มีคอมพิวเตอร์เลยนะคะแล้วบ้านใน The Sims 4เนี่ยถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์รับรองว่าเล่นยากมากๆแน่นอนโต๊ะคอมพิวเตอร์สีน้ำเงินแบบนี้นะคะคอมพิวเตอร์ sharing กัน1เครื่องใครก็ตามที่อยู่บ้านหลังนี้จะต้องมาเล่นคอมพิวเตอร์ตรงนี้เก้าอี้เล่นคอมที่เป็นเก้าอี้ธรรมดาธรรมดาพรมใต้ที่เล่นคอมนะคะเอามาย่อขนาดลงแบบนี้โคมไฟสีน้ำเงิน1กลุ่มกองหนังสือข้างๆที่เล่นคอมพิวเตอร์กระถางต้นไม้อีก1ต้นตกแต่งโต๊ะคอมพิวเตอร์เสร็จนะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ยังเหลืออะไรอยู่นะบริเวณนี้เนี่ยมันก็ดูมีที่เหลือเราจะสามารถหาอะไรมาตกแต่งผนังได้ไหมก็คือคำตอบได้นะคะเพราะว่าของ Jungle Adventure เนี่ยเขามีตัวห้อยผนังตัวนี้อยู่คุณผู้ชมมันน่ารักมากๆเลยนะฝั่งนี้ติด artwork ไปแล้วฝั่งนี้ก็เลยติดเป็นของห้อยผนังแทน Landing Area ชั้น 2 ก็เปลี่ยนไฟให้เขาหน่อยค่ะใช้ไฟแบบคล้ายๆข้างล่างเลยนะคะว่าแต่ตรงกลางคือตรงไหนเอ่ยน่าจะตรงนี้นะเราก็พยายามจะ center เซนใจที่สุดแล้วมันยังไม่จบนะคะมันยังมี balcony ตรงนี้อยู่คุณผู้ชมของคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะต้องใช้ไฟของ Little Camper ตัวนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นเหมือน Fairy Light แล้วเราก็เอามาห้อยไว้ข้างล่างแต่ทีเนี้ยมันจะต้องกด Ctrl 9 ขึ้นมาถึงบริเวณไหนนะก็บอกเลยว่าดูยากมากแต่ก็จะพยายามฉันพยายามจริงๆเยื้องออกมาเยื้องออกมาตรงนี้เอ้าหายไปเลยหายไปหมดเลย <laughs> เมื่อกี้อยู่ตรงไหนแล้วนะคะต้องมาดูมุมนี้แทนแล้วเนี่ยคุณผู้ชมไม่พอดีไม่พอดีก็ต้องทำไมคะขยับกะเอ้ยตรงไหนที่เท่ากันตรงไหนเธอถึงเท่ากันเหรอตรงนี้เหรอแบบนี้จะแปะข้างเดียวก็ไม่ได้เหมือนมันจะไม่ตรงหรือว่ามันพอดีแล้วพอดีไหมนะพอดีไหมนะมาให้คุกกี้ทำนายกันตรงไหนพอดีตรงนี้หรือเปล่าจะเอาคุณผู้ชมกะแกะอะไร <laughs> เขาเรียกว่ากะยากมากว้ายตะเลอฉันซูมเอาก็ได้นี่ตรงแล้วนะคะงานเนียบนะคะตอนนี้คือช่วงเก็บรายละเอียดแล้วเนาะตรงไหนที่มันยังไม่ค่อยมีอะไรแบบว่ามาเติมเต็มอย่างเงี้ยก็แปะลงไปผนังที่โล่งฉันไม่เคยจะอยู่ได้เลยmheemeesimขอให้ฉันได้แปะเป็นงานโชว์หรืองานอะไรก็ตามก็ยังดีแบบนี้ฉันก็จะพอใจแล้วถ้าถามว่า กลางคืนบ้านเรากุ๊กกูไหมก็ต้องตอบเลยว่าใช่ติดไฟนะคะด้านนอกบ้านไม่ให้บ้านเรากุ๊กกูจนเกินไปทางด้านหน้าบ้านตรงนี้หลังบ้านตรงนี้แล้วก็บริเวณทางด้านก่อนออกจากบ้านเก็บรายละเอียดทีไรก็คือมาเติมไปเรื่อยเลยค่ะเติมไฟด้านนอกตรงนี้หน่อยมันมีเขือเนอะแล้วก็ห้อยไฟกลมๆอย่างนี้ก็สวยดีตู้ไปรษณีย์มีแล้วขยะนอกบ้านมีแล้วเอ้าว่าจะทำตรงนี้ <laughs> ว่าจะทำบาลโคนี่ด้านนอกค่ะแล้วเขาก็อยากให้มันเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีขาวๆนะคะก็จะฟิลเตอร์ไปเลยแล้วมาดูซิว่ามีอะไรบ้างที่จะใช้ได้อุ๊ยโซฟาตัวนี้สวยจังเลยอ่ะอุ๊ยมันโคตรเข้าไว้เลยอ่ะกับบ้านเนี้ยคืออย่างนี้นะคะคือด้านล่างอ่ะเรามาเปลี่ยนสีนิดหน่อยเพราะว่าเราจำเข้ามามันไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวไงคุณผู้ชม get ป่ะคลิปนี้แต่ละคลิปไม่ได้อัดเสร็จภายในวันเดียวนะคะมันใช้เวลาหลายวันนะคะแล้วเราก็รู้สึกไม่ค่อยถูกใจกับ color scheme ต่างๆก็เลยทำการเปลี่ยนสีเปียโนเปลี่ยนสีพรมเติมต้นคริสต์มาสเติมพรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเปลี่ยนสีบริเวณด้านหน้าห้องรับแขกตรงนี้นิดหน่อยแต่ทีเนี้ยดันมาเจอโซฟาตัวนี้ว่ะเนี่ยคุณผู้ชมแล้วmheemeesimก็คือชอบมากเลยอะเรารู้สึกว่ามันเข้ากับไว้ต่างๆของบ้านเรามากกว่านะคะเพราะฉะนั้นก็คือทำไมเปลี่ยนค่ะ Oasis Courtyard ชาตินี้ฉันจะได้ใช้เธอบ้างไหมจ๊ะเนี่ยคุณผู้ชมดูดีมันเข้ากับธีมบ้านเรามากกว่าโต๊ะอันนี้จำได้ว่าเขามีสีขาวๆไหมนะอุ๊ยเขามีสีดำอันนี้นี่เขามีไม้ๆแบบนี้ค่ะอาจจะต้องจัดการพื้นที่ใหม่นิดนึงเนาะให้มันเข้ารูปเข้ารอยค่อยๆจัดวางของอุ๊ยเราชอบอันนี้มากกว่าเอาสิคะเปลี่ยนกันดื้อๆอย่างนี้ละค่ะแล้วทีเนี้ยเขาจะมีเบาะที่เป็นออตโตแมนอย่างนี้ด้วยนะว้าวก็ให้นั่งไปสองฝั่งคันนี้ละกันแล้วก็มี coffee table ตรงกลางหนึ่งกลุ่มอาจจะต้องใช้เป็นสีไม้เข้มขึ้นมานิดนึงตกแต่งของบนโต๊ะพอกรุบกริบ landing area เท่านี้เราก็ happy แล้วนะคะน่าจะหมดแล้วนะไม่ต้องมีอะไร test แล้วนะจำไม่ได้ว่าคุณผู้ชมพอดีว่าหลังจากคลิปที่แล้วอะหลังจากตอนต้นคลิปเราก็รู้สึกป่วยเราก็เลยไปพักมาแล้วเราก็รู้สึกดีขึ้นมาเราก็เลยมาสร้างต่ออ่ะปะเราไปเอาซิมมา play test กันเถอะค่ะเดินทางมาถึงแล้วนะคะคุณผู้ชม feel ดีมากเอามานั่งเก้าอี้หน่อยมีมีนี่ก็คือบรรยากาศของบ้านเรานะคะบ้านสไตล์กรีกโรมันก็ไม่รู้ว่ามันกรีกโรมันได้เท่าไหร่นะแต่ก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าสร้างไปเนี่ยสนุกมากๆด้านหน้าบ้านนั่งได้เอามีมีจะไป test เองรอด้วยรอฉันด้วยเดินผ่านได้ใช่ไหม เดินเข้ามานั่งตรงนี้ได้ไหมเธอชอบตู้ทีวีที่ฉัน DIY ขึ้นมาเองไหมจ๊ะเสียดายเนอะว่ามันไม่มีไอ้ตัวโค้งๆอ่ะสีฟ้าคุณผู้ชมถ้ามีนะมันจะสวยแค่ไหนกันเชียวฉันชอบมากเลยตู้ทีวีที่ฉัน DIY ขึ้นมาเองฉันขอปิดนะmheemeesim สิ่งที่เธอต้องทำนะเธอจะต้องมากินข้าวนะมาทำ egg and toast เธอเปิดตู้เย็นได้เธอหยิบมันมาใช้บนเตาได้ใช่ไหมอุ๊ย ห้องครัวก็คือ feel ดีเวอร์อะลงมาให้ดูอุ๊ยลืมว่ะลืมใส่เขาเรียกว่าอะไรนะคะสีเพดานทีนี้คุณผู้ชมค่ะเวลาคุณผู้ชมจะชะงอนแงนมองแค่กดปุ่ม Tab แล้วก็เหงยเมาส์ขึ้นมาแบบเนี้ยคุณผู้ชมก็จะเห็นเพดานเลยนะคะพอดีว่ามีคนถามมาค่ะคุณผู้ชมเราลองมาดูกันดีกว่าว่าถ้าเราเปลี่ยนสีเพดานให้บ้านหลังนี้เนี่ยแล้วมันจะออกมาเป็นเช่นไรเราแค่อยากได้ปูนคอนกรีตที่มันมี texture อันนี้ก็ได้ค่ะสี่เหลี่ยมๆไปง่ายๆในห้องนอนก็จะลดทอนสีลงมาให้เป็นสีครีมนะคะทั้งสองห้องเลยแล้วไหนเรามาดูใหม่ซิว่าถ้าเราชะงอนแงนมองเนี่ยแล้วมันจะเป็นยังไงอ๋อแล้วก็ถ้าคีย์ลัดนะคะที่กดเดินหน้าถอยหลังเงยขึ้นเอ้ยย่อลงอย่างเงี้ยหรือว่ายืดตัวขึ้นอย่างเงี้ยกด WASDQE บนคีย์บอร์ดได้เลยนะคะทีนี้พอมีเพดานขึ้นมาก็คือบ้านดูสมจริงขึ้นอีกเมื่อไหร่จะทำเสร็จค่ะพูดนานแล้วเอาไปรวมกับกองตรงนั้นเลยสินะmheemeesimเอามากินได้ปะกินแล้วก็นั่งตรงเนี้ยนั่งเก้าอี้สีฟ้าๆตรงเนี้ยไปไหนมากินก่อนอย่าดื้อหยิบมาให้นั่งเก้าอี้สีฟ้ามานั่งเก้าอี้สีน้ำตาลแกจะเอายังไงกับฉันmheemeesimบรรยากาศของห้องกินข้าวนะคะก็จะมองเห็นวิวริมถนนนอกบ้านของเราแล้วก็วิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยคุณผู้ชมเราได้ยินเสียงน้ำตลอดเวลาเลยอะในหูเราอะน่าจะเป็นน้ำสระปะเสียงน้ำอะไรวะมันดังจ๊อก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 ตลอดเวลาเลยเสียงต้นคริสต์มาสเหรอโอ้เสียงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่อาจทราบได้เลยแต่ test บ้านแบบว่องไวเลยนะคะเปียโนตัวนี้นั่งเล่นได้เก้าอี้ตัวนี้ก็นั่งได้และก็มีคนมาเคาะประตู welcome wagon ค่ะไม่ต้อนรับนะคะไม่ว่างค่ะกระจกตัวนี้ก็ส่องได้คนไม่ชอบmheemeesimทั้ง map แล้วเพราะว่าเรา test บ้านนั่นเองอ่ะจริงๆแล้วคนรักนะคะถ้าเรา welcome wagon เขาแต่เราไม่เคยต้อนรับเขาเลยเวลาเปิด save ใหม่เขาก็เลยไม่รักเราแปรงฟันได้ต่อไปชิงช่องตรงนี้แล้วก็อาบน้ำตรงนี้นั่งฉี่ลงไปได้นะคะแล้วก็เดินไปอาบน้ำได้เช่นกันโอเคห้องนี้ผ่านเนาะเตียงนอนเนี่ยก็มั่นใจเหมือนกันว่าใช้การได้นะคะแล้วเดี๋ยวก็จะให้ลองไปนอนนอนได้ใช่ปะมานั่งตรงนี้นั่งได้เพราะว่าห้องมันมีพื้นที่ตู้เสื้อผ้ามั่นใจมากว่าทำได้เรา test กันไปทีละส่วนนะคะทีนี้ฝั่งคันนี้นั่งได้ไหมนั่งได้เนาะก็จะต้องนั่งได้ทั้งสองฝั่งเลยเราเดินขึ้นมาบนแพลตฟอร์มตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ให้ซิมเขามา relax ได้อันนี้ก็น่าจะ relax ได้นะแค่เท้าเนี่ยจะไปกินกับตัวผ้าเช็ดตัวก็เท่านั้นเลยนะคะเนี่ยจะเป็นแบบนี้แต่เราตกแต่งไปเพื่อความสวยงามขึ้นมาดูที่ชั้น2กันดีกว่าว่าคุณเขาจะมานั่งเล่นคอมพิวเตอร์ได้หรือเปล่าก็รู้อยู่แก่ใจว่านั่งเล่นคอมพิวเตอร์ได้นะคะมาเรามา test ห้องน้ำกันก่อนมาฉี่ก่อนนั่งฉี่ได้อุ้ยห้องน้ำแบบไวดื้อมากอะดื้อจริงฉี่ได้ล้างมือได้นี่อันเนี้ยน่ากลัวเพราะว่ามันมีเก้าอี้อยู่ตรงนี้เราไม่อาจรู้เลยว่าเราจะอาบน้ำได้ไหมจริงๆก็รู้แหละว่าอาบได้ <laughs> ซิมมาเดินมาอาบพอดีกับคุณผู้ชมต่อไปนะคะแช่อ่างได้ไหมซิมเนี่ยจะเข้าทางหัวนะคะคุณผู้ชมเวลาถ้าสมมติเราจะกลับด้านอ่างอะอย่างเงี้ยเรากลับด้านมาเพราะว่าเราแค่อยากจะให้เขานั่งพิงด้านหลังเราไม่โป๊ออกไปข้างนอกก็มโนไปเรื่อยนะคะตอนเล่นต่อไป ซอยเนี้ยเข้าได้ไหมที่เรากลัวเพราะว่าระวังของอะไรเยอะแยะไปหมดเลยชีเดินไม่ได้เพราะว่าชีบอกว่าติดกระจกเพราะเหตุเนี้ยมันถึงจะต้องมีการ test บ้านเกิดขึ้นนะเวลาเราทำคลิปเราถึง test ตลอดเลยนะคะงั้นเราจะเปลี่ยนเอากระจกสลับกับต้นไม้แล้วลองให้ชีเดินมาใหม่ชีเดินไม่ได้ติดต้นไม้ติดได้ยังไงวะงั้นเราเอาเตียงนะคะขยับเข้าไปด้านหลังอีกนิดนึงก็คืออยากได้ไง mheeMEE เดินได้ปะเนี่ยแค่เอาเตียงขยับไปนิดเดียวเท่านั้นเลยนะคะคุณผู้ชมแค่ 0.0111111 มิลลิเมตรเท่านั้นเลยชีก็เดินเข้ามาแล้วก็นั่งตรงนี้ได้แล้วก็ relax อันนี้ได้เนี่ยแค่เนี้ยเท่านั้นเลยอ่ะมันก็เอากับเราอ่ะคุณผู้ชมนึกดิไปนั่งตรงนู้นนั่งได้นั่งได้ทุกส่วนสัตว์ใช่ไหมทีนี้ข้างในตรงนั้นเธอนั่งได้ไหมจ๊ะแล้วฉันจะต้องเล่นกับบ้านตะลือตกบ้านอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยชีนั่งได้ป่ะคุณผู้ชมค่ะ สวยงามนั่งมองวิวเมืองทาโทซ่าและคุณผู้ชมเห็นบ้านข้างๆเราไหมคะเป็นบ้านเค้กวันเกิดของ <laughs> ที่สร้างไปตอน1 ขวบช่องนะคะอุ้ยยังไม่ได้ลบไฟล์นี้ทิ้งเลยอะคุณผู้ชมเราก็มี save ไฟล์ไว้สร้างอะเนาะชีเดินไปไหนวะเนี่ยชีเดินไปดูทีวีและนี่ก็คือบ้านกรีกที่คุณผู้ชมขอนะคะกรีกไม่กรีกไม่รู้แต่mheemeesim ชอบมากแล้วก็สนุกมากขอบคุณที่ขอกันมามากๆเลยนะคุณผู้ชมดูสินี่คือจุดเริ่มต้นของเรานะคะด้านหลังบ้านนะคะแล้วถ้าเราเปิด ReShade เข้าไป ReShade อาจจะยังไม่พอใส่ความเบลอข้างหลังด้วยนะคะคุณผู้ชมภาพที่ออกมาก็จะสวยแบบนี้เลยพอละค่ะให้ดูว่าพอใส่ ReShade แล้วมันสวยจริงๆแหละ <laughs> คนกำลังเห่อนะคะต้องเข้าใจกันนะคะสำหรับวันนี้mheemeesim สนุกมากๆเลยนะคะกับการสร้างบ้านสไตล์กรีกอันนี้มีคำขออีกกว่าเกือบจะ400คำขอนะคะเพราะฉะนั้นคอนเทนต์ช่องเรามีให้ดูกันเยอะมากๆแน่โดยเฉพาะสายสร้างเพราะว่าเราชอบสร้างขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กันเสมอมาเลยนะคะวันนี้ขอตัวก่อนแล้วถ้าชอบกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ